อู้ต้มน้ำอาบก่อน <laughs> มันแม่นจิบ่
ต้มน้ำอาบอาบน้ำมาห้อยจะบ่
บ่
เป็นโรคเป็นไข้
แม่นบ่ <laughs> โอ้มันมีน้ำจ้ะ อู้หน่วยใหญ่ๆ บ่เบิด จี้เลยเป็นหยัง ค่อยหอม ไม่ค่อยหอม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนจ้ามื้อนี้พามาต้มน้ำอาบจ้า <laughs> ลองมึงเด้อพี่น้องเครื่องรุ่นนี้ดีคักๆรุ่นต้มบักหอยใส่ไฟลุกเวิบๆนี่แหละพี่น้อง อืมถ้าไผอยากลองมาเด้อต้มน้ำบักหอยอาบบ่เคยพบเคยพ้อว่าซ่าน <laughs> ต้มบักหอยนี่บ่ มันว่าจะเป็นต้มใบบักขามใส่อาบแก้คันแก้คายบ่ ต้มน้ำบักหอยอาบมันสิบ่คันตืมบ่ ก็อย่าว่าเถอะเนาะพี่น้องออกไปหากินไว้แล้วก็ต้มบักหอยกินก่อน
ฮ้อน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 
เก็บมานอนไว้หลายมื้อแล้ว <laughs> เอาหม้อสุดท้ายบัดนี้มาทางพี่พี่น้องบัดนี้เทใส่กระตามมันเขานี่ล่ะแซ่บอีหลีขอบอก ออกบ่ยายออกบ่ เคาะแห้งๆ <laughs> นั่นโคโลเลยล่ะเด้อ ซิมเบิ่งไข่มันหอมบ่ <laughs> ซิมเบิ่งไข่มันนั่นโมมแม่ เขาคือมักแต่ไข่นั่น
เขากินอยู่สบาย
บ่ ไอ้ตัวให้เจ้าซิมเนาะ
นี่กระเทียมกระเทียมอันนี้มันนี่นี่อันน้ำ
ซิมเบิ่งติล่ะซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
น้ำหนัก
ซิมเบิ่งแซ่บบ่โมม เป็นจังได แซ่บบ่หอม
มันก็แสบอยู่
อืม
มะขม
หอมหน่อยๆ หัวใหญ่ๆเว้ย
เออสิเมาบ่
เป็นตาแซ่บแท้ หืม ซิมอีกซิมอีกแซ่บบ่
เออ กินแล้วแล้วมันสิเมาอยู่
บ่ฮู้ <laughs> แซ่บอยู่เด้เนาะแซ่บอยู่ ออกบ่เนาะออกบ่เนาะ <laughs> ขอจะขอมือเบิ่งลองเบิ่งใหม่เบิ่ง
บ่ออก
เบิ่งแม่นบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มึงมึงกับมึงบ่ออกครับ
อุ้ยนั่นเด้ <laughs> จะมาตัวเด้อ อ่ะซิดได้หลายโหลดจะค่อยแก้ขี้แก้หยังมันออกซิดออกคือเดียวโหลดเออเออสั่นละ
บ่ฮู้แล้ว
เป็นงานเหี่ยงเว้ยเอ้ยจังสี่ตัว อืออืออือ <laughs> เปื่อนเบิดบ่อุ้ย
เตือนขู่
ป๊าดจิโถ คืองามแท้
หัวฉันไม่จะมาหัวจ่อย
อืมงามแฮงเด้อนี่เด้อ นี่มึงแน่มึงแน่ล่ะ
หาเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆมันจังสิมันก็ไข่อยู่ อย่าเอาหน่วยน้อยมันเอาแต่รุ่นน่ะ
ขี้ขานเฮ็ด
ใหญ่ๆรุ่นนี้ก็เอาเพราะว่าแต่มีแต่มีรุ่นนี้ก็เอาอย่าสิไปเอารุ่นน้อยๆพอได้อยู่ซ้ำน่ะ
งามได้อ้วนอยู่ได้เนาะ อัศราวดีนั่นล่ะอู้ยายเพ็ญ น้ำโอนโตนเลย
มันบ่คือหน่วยใหญ่แฮะ
อ้วนๆปุ๊เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อู้ยมันแหน่นแห้ง มันอ้วน อือ มันอ้วนแห้งมันบ่ออก อู้ยคือนักแน่นแท้เบิ่งแต่หัวจุลูเลย นี่แต่หัว อุ้ยเฮ็ดจั่งสิออกได้
อีมาติล่ะ
อ้าวจิ้มเนี่ย หัวใหญ่แห้งเด้อนี่อยากให้คนมันออกกันนะเบิ่งหยังเด้
มันบ่ออกดอกสิ
หัวใหญ่แห้งหัวคาจุลูอยู่
ยันแต่คนมันบ่
ใหญ่อีหลี ออกบ่ อุ
โอ้โห้
ยหัวบักใหญ่หนึ่ง พุ่นน่ะ
นั่นล่ะไปหาเล่มเอาจังไป้หา
อุ ย งามแห้งเนาะ
ไปด้นๆบ่ต้องไปข้าวเดียวหาเก็บเอาแต่
งาม อู้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ไข่มัน
ว่าคือหอนบ่เนี่ยหอนแล้วได้นี่
<laughs>
ไปสิยามกับห่มก่อนคือหอน
นั่งตากแดดติล่ะ ทิกเบิ่งทิกเบิ่งทิกคือกบนี่ เนี่ย <laughs> มันขี่มันใส่
ละมันก็สิได้หลาย
เสียไปได้ล่ะขี่มันพากันมันเอาตาเอาก้นออกแล้วปะบัดตานี้เอาเกลือใส่คันเมือกมันออกก่อนนี่พี่มีแต่หัวใหญ่ๆเฮ็ดเพ้อเวอร์มาเด้อมาเด้อมาชิมหัวบักหอยเบิ่งนำกันพากันมาขาวๆเด้อ นี่แหละพี่น้องบานนี่บักหอยหัวงามๆเฮา เฮ็ดไว้ถ้ากินมื้อบ่มีเนาะจ้ะอุ้ยงามคักมีแต่หัวใหญ่ๆก้อยขึ้นเบิ่งเด้เนาะ